สวัสดีครับอยู่กับช่อง TA TONG Channel วันนี้เรามา ฉลองสิบ
สิบล้าน sub เหรอ
สิบ subscribe ถ้าเกิดหนึ่งพัน subscribe เราจะเราจะเราจะซื้อนกมา เราไม่บอกว่าเป็นนกพันธุ์อะไร แต่ถ้าใครทายถูกใต้คอมเมนต์นี้ ให้ไปเลย ให้ไปเลย นกหวีด วีดวีดนี่โฟกัสด้วยนี่โฟกัสด้วย โอเค คนที่ทายถูกเมนแรก รับไปเลยนกหวีด อัลตร้าโซนิก เดี๋ยวผมลองเป่าให้ดู วันที่ครบหนึ่งพัน subscribe เราจะพาไปดูนกที่เราจะซื้อ ในวันที่ครบ หนึ่งพัน subscribe กัน วันนี้ตรงเลี้ยงนกอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย เพราะโควิด ได้ทีของตรงก็ไม่เบื่อนะ เพราะว่าตรง เลี้ยงเจ้าบูกับน้อง ชาชา นี่มาถ่ายมาถ่ายเลยมาถ่ายเลย มาถ่ายเลย อุ๊ยเกือบเหยียบ ว้าวสวยไหมครับ มีบูหลับแล้วนะครับชาชาก็หลับแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ไปสะกิดมาแล้วมันก็หลับต่อ แล้วก็จบกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วย และอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า บ๊ายบาย